โย่สวัสดีฮะชาว บี บี สอง ทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะก็มาอยู่กับคางคกปีศาจปีศาจคางคกนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็ได้ฮะผู้ชมได้รถใหม่นั่นเองนะฮะน้องๆ ผมก็เพิ่งได้นั่นเองนะฮะน้องๆ ก็นี่เลยนี่ รถผู้บัญชาการนะ มันก็ไม่ได้รถใหม่นะผู้ชม มันก็เป็นรถเก่าแล้วล่ะนะฮะแต่ผมเพิ่งจะจะได้นะนะฮะในชีวิตครั้งแรกนั่นเองอะก็เจ้ารถผู้บัญชาการเลยครับน้องๆ อัตราเหยียบเร่งกับโล่ป้องกันเต็มหลอดเลยครับสิแล้วก็ดีลงมาก็จะเป็น speed แล้วก็ต่ำสุดก็การควบคุมอะรถคันนี้นะฮะยากสุดก็การควบคุมนะ อึดนะฮะหนืดนะฮะมันไม่ค่อยจะลื่นปืดสักเท่าไหร่นะน้องแน่นอนฮะ ผมแต่งทั้งทีก็ต้องเอาเป็นสีดำนี่เลยเออผมเข้าใจแล้วผู้ชม ตอนเวลาเราเปิดเน็ตอะเราเชื่อมต่อกับเน็ตอะไรก็แล้วแต่ตอนที่เกมเราอยู่กับ <coughs> Wi-Fi เราเชื่อมต่อกับเน็ตนะ สีมันก็จะเปลี่ยนไปนะ อันนี้ก็นะสีมันจะแวววับเนี่ยเงาเงาแบบนี้ก็ต่อเมื่อเราปิดเน็ตหรือว่าไม่ได้เชื่อมต่อเน็ตเห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ เวลาเราเปิดเน็ตมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ผมว่ามันก็เท่ดีฮะน้องๆเออนะฮะนี่ เอาสติกเกอร์แบบไหนดี นี่จิ้งจอกนะครับผู้ชมนี่บุ๊บ เหมาะกับคลาสนี่ฮะรถผู้บัญชาการนะครับผมเพิ่งได้นะฮะคือนะฮะทัวร์นาเมนต์ผมก็ติดอยู่อันดับหนึ่งเนาะ อีเวนต์ของเจ้ารถผู้บัญชาการผมก็เพิ่งได้ไงนะ ผมก็ทำคะแนนเท่าไหร่หนึ่งนาทีห้า ห้าวินะฮะห้าห้าวินะหนึ่งหนึ่งจุดห้าสิบเจ็ดวิเออหนึ่งนาทีห้าสิบเจ็ดวิถามว่ามันยากไหมผมว่ายากนะ คนต่างชาติเขาทำได้ดีกว่านี้อีก เขาทำประมาณได้ประมาณห้าห้าสิบเอ็ดวินะฮะประมาณนี้มั้งเออหนึ่งนาทีห้าสิบเอ็ดวิอ่ะโอ้โหแม่ง ผมนี่โคตรจะอายแล้วจังหวะนี้ไปเลยครับน้องๆนี่เลย ด่านนี้แหละครับน้องๆคราวนี้ผมก็ได้เล่นด่านนี้มาแล้วเนาะเพราะว่า รู้ทางลัดละเออนะฮะคนที่เล่น ดูคลิปต่างชาติก็น่าจะรู้เนาะ นี่ไปเลยฮะอันดับหนึ่งโอ้ยังฮะอันดับหนึ่งใครวะบีดบอร์ดครับน้องๆให้พี่เขาไปก่อนเลยครับ เพราะว่าเรามีระเบิดอยู่ที่จะไปชีพเจ้าบีบอร์ด บีบอร์ด โอ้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 ไม่ชินว่ะไม่ชินว่ะไม่ชินว่ะเฮ้ย คือมันหนืดด้วยแหละนะฮะน้องๆมันหนืดด้วยแหละ โอ้โหผมลืมทางลัดว่ะ ทางลัดอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราเราผ่านมาแล้วฮะผู้ชม ไปคือเจ้า <coughs> ผู้บัญชานี้ผู้บัญชาการเนี่ยเป็นรถที่น่าเล่นนะผู้ชม เรื่องโชนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยสุดยอดนะฮะชนกี่ทีแม่งก็ยังเก็บ ความเร็วเอาไว้ได้อยู่ คือความเร็วยังไม่ค่อยตกนะผู้ชม ก็ยังวิ่งได้ต่อ บิดบอดบิดบอดมาจังหวะนี้ฮะบิดบอดไหลไปซะน้องเลย โอ้โหตายเลยไหมล่ะจังหวะนี้เป็นไง ตอนนี้พี่ชิดมาได้นะผู้ชมจังหวะนี้อือหืออือหืออย่าชน <coughs> คือผมเพิ่งจะมาได้เนาะคือมันเคยมาหลายรอบแล้วเจ้าอีเวนต์เจ้ารถผู้บัญชาการคันนี้นะผมก็เพิ่งได้เนาะ เขาได้กันตั้งแต่ปีมะโวผมเพิ่งจะมาได้นะฮะ <coughs> โอ้โหมาจังหวะนี้เห็นไหมท่านผู้ชมทางลัดอยู่ตรงนี้เองนะฮะเผื่อน้องๆคนไหน ยังไม่รู้นะคงจะรู้กันแล้วล่ะ นะ ไม่ว่าจะเป็นสายเติมว่าสายไม่เติมก็เหอะมาขับในด่านเนี้ยมันมีชนกันได้นะน้องจะเล่นเก่งแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องมีการชนได้การชนบ้างแหละนะผู้ชม บางทีผมก็พูดกระตุกกระติกกระตากกันยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะผู้ชม มาจังหวะนี้ช็อตไปซะรู้สึกว่ามันไม่ตึงว่ะเฮ้ยทำไม เอ ไอ มันไม่อือหือ ยิ่งพูดไม่ตึงยิ่งจู่โจมมานะจังหวะนี้โอ้ที่หนึ่งครับชม นะฮะวันนี้ก็อย่างว่าเนาะก็มาแค่ มาเล่นอัดคลิปนะ กับเจ้าผู้บัญชาการมาเล่นเจ้ารถคันนี้เอง มันเป็นรถที่สุดยอดเลยนะผู้ชม มาจังหวะนี้ไปลุย <coughs> ช่วงนี้ก็ฝนตกนะผู้ชมนะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ อือหือเอาว่าเอาว่ารอบนี้ฮะเจอโอ้โหแม่งเจอสองว่ะเฮ้ยรอบนี้ น่าจะตึงนะครับน่าจะตึงนะครับ เอาว่าเอาว่า อืม อย่าหาเรื่องครับอย่าหาเรื่อง ไปจังหวะนี้ มามามาจังหวะนี้ไปโอ้โห ความเป็นแท็กนี่โคตรได้แล้วเจ้ารถคันนี้ เปิดอันตีแล้วครับน้องๆนี่โอ้โหบอกบอกเลยฮะโคตรทมิฬแล้ว เจ้ารถผู้บัญชาการกับเจ้าคัสเนี่ยเหมาะกับการดีนะฮะ ถ้าเอาไฮด้าหรือว่าไฟเออร์คันเชอร์มาด้วยนะบอกเลย เหมาะเหม็งเลยฮะ ทรงพลังเลยไหมล่ะนะฮะเจ้าผู้บัญชาการกับ <coughs> กับกับพลังการ์ดอะ โอ้โห เอ ไอ มีแค่ตัวเดียวว่ะ มาจังหวะนี้ เอ ไอ มีแค่ตัวเดียวนอกนั้นก็เป็นบอร์ดผู้เล่นนะสี่ตัวรวมผมก็ห้านะผู้ชม เอาว่าเฮ้ยเอาว่าเปิดแล้วเหรอนี่จังหวะนี้มาพุ่งไปเลยครับ นี่ โอ้โห ไปจังหวะนี้ลุยแล้วฮะตามมาให้ได้นะพี่เลสเอ๋ย นี่ โอ้โห ห่างกันแม่งโคตรจะไกลเลยพี่ชม คงจะมายากว่ะพี่ นะ มาช็อตเลยรู้สึกว่ามันไม่ตึงนะผู้ชมเห็นไหมเวลาเราเล่นแบบว่าปิดเน็ตเอ้ยอะไรพวกนี้ เอาความรู้สึกผมนะมันไม่ตึงว่ะถ้าเปิดเน็ตเล่นนี่เจอบอทผู้เล่นนี่มันจะตึงนะเว้ยผู้ชม มาจังหวะนี้อือหืออือหือมาว่าว่าว่า อุปสรรคมากแค่ไหนก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับผมนะผู้ชม สุดท้ายก็ต้านทานได้ฮะยังกลับมาเข้าเส้นชัยได้ฮะก็หนึ่งนาทีเดดเรช ไอ้ก็แน่นอนฮะมาเปิดกล่องแล้วก็มารีวิวพวกนี้มา ปิดฉากกับด่านนี่แหละฮะด่านภูเขาไฟอ่ะ เยดโด เอาว่าอยากอยากเจอแบบบอทผู้เล่นเยอะๆนะเว้ย รอบนี้ไม่ตึงเราขอแบบตึงๆได้ไหม เล่นมาเนี่ยใกล้จะจบเนี่ยด่านเนี้ยไม่เห็นจะตึงเลยนะ นะฮะ ด่านนี้จะตึงเปล่าวะด่านเมื่อกี้ก็ไม่ตึงนะฮะ ไม่ตึงก็ดีเหมือนกันนะเป็นการทำเก็บเลเวล หรือว่าฟาร์มเลเวลกันไปอือหือไอเชี่ย อือหือ กดแล้วผมโคตรเสียดายว่ะแม่ง มานำไปละ อือหือ จะเปิดอันติก็ไม่ได้ว่ะทุกชม <coughs> มาช็อตเลยครับช็อตเลยจังหวะนี้ สุดยอดจริงๆครับผู้ชมยิ่งชนแล้วก็ยังควบคุมความเร็วได้อยู่เจ้าคันนี้ แต่ตอนจะเข้าโค้งนี่มันจะหนืดหนืดนะผู้ชมนะแล้วความเร็วจะต่ำลงนะ มองไม่เห็นตกนี่ก็ ก็สมควรแล้วนะ อันนี้โดนเปล่าวะ ซิปโป้เหมือนจะโดนนะผู้ชมแต่ก็ไม่ได้ตายนะเหมือนจะโดนไฟนะ เสร็จของลูกระเบิดโอเคฮะในวันนี้ก็คงมีเท่านี้กับเจ้าคลาสนั่นเองแล้วก็นี่เลยผู้บัญชาการก็เป็นรถที่ ก็ไม่ได้แย่นะผู้ชมนะนะครับบอกกับพวกนะทางรกๆนะนะผู้ชมที่มีต้นมุงต้นไม้นะบอกเลย ลุยเข้าป่าดงดิบเลยต้องยกให้คันนี้ผู้บัญชาการนะ Tank Buster นะเกาะโล่ป้องกันนะเชื่อใจรถคันนี้ได้นะ โอเคในวันนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วไว้เจอกันใหม่นะฮะบ๊ายบายนะ ถ้าเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้องๆ หนูๆบ๊ายบาย